สวัสดีครับสสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
พี่เอครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ผมไม่ได้ยินพี่เอครับพี่เอ
ผม แป๊บนะฮะ
โอ้โอ้โทษครับพี่เอผมผมลืมเปิดลำโพงเอ้ยลืม
ผมลืมเปิดลำโพง
เอ่อสวัสดีทุกคนนะ คิดคิดถึงผมป่ะครับถ้าคิดถึงกดแปดหน่อยครับ นี่ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่นี่ user หายหมดเนี่ย rate พี่เอตกครับ
rate พี่เอตกหรือเปล่า user หายหมดเลย
โอ้ไม่เป็นไรครับผมมีทางแก้ครับที่จะได้เกาะผมดังอีกรอบนึงครับ
ผมมีทางแก้พี่ได้เกาะผมดังอีกรอบนึง มึงมามึงเล่นกูก่อนทุกรอบ เดี๋ยวนะวันนี้ on ในดีไหนเนี่ย วันนี้ on ในดีไหนครับ
ดี วี เจ ครับ
ถึงขนาดนั้นเลยโอมเอ้ยลูกกูหาได้หามึงไม่เจอเรื่องของเรื่อง
ไอดีไอดีเดิมครับ
ไอดีเดิม ไอไอดีเดิมกูกูอะไรนั่นป่ะ ไหนยกมือหน้าห้องดิพี่มองไม่เห็นอ่ะไม่เจอ ยกมือหน้าห้องดิ
ยกมาหลายรอบครับ
ลกลกหลายรอบแล้วครับ นะฮะน้องโอมนะฮะ ต้องเอารูปขึ้นนิดนึงนะเพราะช่วงนี้มีคนแอบอ้างมันเยอะเลยเหลือเกินฮะ รู้สึกว่า
ธรรมดาผมมันหน้าตาดี
ผมมันหน้าตาดีธรรมดาน้องโอมครับน้องโอมคิดยังไงกับทรงผม อ่าที่ณปัจจุบันโรงเรียนน้องโอมเนี่ยเขาบังคับตัดผมสั้นไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมครับเคย
ให้ลองทรงครับ
ให้ลองทรงได้นะเคยไหมครับเคยโดนตัดแบบ สั้นๆเลยไหมฮะ
เคยครับตอนประถมครับ
ตอนประถมนะคิดยังไงตอนนั้นฮะ
อยากอยากก็ไปสอยครูมากเลยอะ
อยากกลับไปสอยครูมากเลย มึงหาเรื่องอีกแล้ว เฮ้ยไม่นะเออแต่ผมว่าตอนประถมน้องคงจะได้อะไร มาจากแบบคุณครูเขาเยอะนะภาษาไทยได้ไหมครับภาษาไทย
ได้ครับ
ภาษาไทยนี่เป๊ะเลยนะน้องเคยดู hardcore กอไก่ไหมคลิป hardcore กอไก่อะ
เคยครับ
ลองลองลองทำให้พี่ดูที่ลูก
ก็เอ่ยก็ไก่ ก็ไข่ในเหล่า ก็ขวดของเหล่า ก็ควายเข้าหนา ก็โกนครึ่งขัง
อืม
ของระฆังข้างฝา งองูใจกล้า ชอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างสามขวดร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของมึง พ่อโรงเรียนเขาสอนอย่างนี้เหรอเนี่ย ชอดสามขวดร้อย ไม่ใช่แล้วมึงที่ ผิดแล้ว แม่งแล้วบอกว่าเก่งจริงอะไรจริงชิบหายนะเอาวิชาอื่นดีกว่าคณิตศาสตร์ได้ไหมคณิตศาสตร์เนี่ย
ได้ครับ
คณิตศาสตร์นี่เป๊ะเลยใช่ไหมเก่งมาก
ไปครับ
มั่นใจ
เก่งครับมั่นใจครับ
อืมหนึ่งบวกหนึ่งได้
หนึ่งเอ้ยได้สองเลยครับ
หนึ่งบวกหนึ่งได้สองอืมน่าจะเก่งจริงนะลองดูอีกทีหนึ่งบวกหนึ่งได้
สอง
สองบวกสอง
สาม
สามบวกสาม
สี่
เดี๋ยวนะ อีกทีกูอาจจะฟังไม่ชัด เรียนเก่งไหมเนี่ย
เรียนเก่งครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
งั้นเอาใหม่หนึ่งบวกหนึ่ง
สอง
สองบวกสอง
สาม
สามบวกสาม
สี่
พรุ่งนี้มึงไปตามครูมึงมาแต่เช้าเลยนะ เฮ้ย มึงมาคุยกับครูเรียกครูมึงมาคุยกับกูหน่อย กูว่าไม่ได้เรื่องอะไรมั้ย อะไรอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไอ้จิ๊บแม่ง เฮ้ย น้องน้อง เอ่อ ลองลอง น้องน้องโอมน้องโอม มึงลองส่องไปที่สองสอง ซี แซด ดิสอง ซี แซด สอง ซี แซด สองสอง ซี แซด ให้หน่อย
ครับสองแล้วครับ
ยุสวยไหมฮะ
โอ้
สวยไหม
สวยครับสวยครับว้าวน้องสาวขอเบอร์หน่อยสิ
เชี่ยมึงเป็นแม่มึงได้เลยนั่นน่ะ โอ้ระดับเนี้ยแม่มึงเลยนะเนี่ยไม่ได้เป็นน้องสาวมึงหรอก ไม่เอาดิเป็นเด็กเป็นเล็กลูกอย่าไปนั่นเลยเออ ภาษาไทยได้เรียนแล้วฮะ
เรียนแล้วครับ
ภาษาอังกฤษก็เรียนแล้ว
เรียนแล้ว
ภาษาญี่ปุ่นนี่เรียนหรือยังฮะ
เรียนแล้วช่วงซัมเมอร์แม่ให้ไปติวที่ญี่ปุ่นมาครับ
ช่วงซัมเมอร์แม่ไปติวที่ญี่ปุ่น โอ้โหจริงดิ ไม่ได้ไปเชิดชัยทัวร์อะไรด้วยใช่ไหม
ไม่ครับ ขึ้นเครื่องไปรอบนี้
ขึ้นเครื่อง เออโอเคเดี๋ยว test กันหน่อย test กันหน่อยกูก็พอมีความรู้เดี๋ยวกูเปิด Google กัน สัตว์ ไปเรียนที่ญี่ปุ่นจริงอะ
จริงครับ
จริงใช่ไหม อ่าภาษาญี่ปุ่น อย่างคำว่าสุดยอด
すっごい
สุโคยโอเค
はい。
ให้ด้วย ให้ โอเคมีให้เฮ้ยด้วย ภาษาญี่ปุ่นอย่างคำว่าอร่อยดี
โออิชิ
โอ้ย ความว่าอร่อยดีนะเออรู้จริงเว้ย
はい。
ให้ <laughs> มึงไม่ออกญี่ปุ่นเลยเนี่ยมึงจะไปโซนอเมริกาเหนือแล้วเนี่ย มึงจะไปให้ใครอ่ะ เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นเอ่อเอายากๆขึ้นมานิดนึง ภาษาญี่ปุ่นอย่างคำว่าลาก่อนได้ไหม
さよなら
อ่ะ
はい。
กูว่าเสียงมึงเหมือนจะหิวข้าวปะเนี่ย <laughs> อ่าโอเคนะ <coughs> ไซโยนาระ นะฮะโอเคนะครับ นอน ตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยนอนกับใครบ้างวะไปอยู่นอนกับใคร
นอนกับครูสอนภาษาครับ เป็นผู้หญิง เขาอยู่กับแฟนครับ
อ่ะฮะเคยได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ
เคยครับ
ได้ยินด้วย เสียงไงฮะ
คือคือ พี่เตยพี่เตยกิโมจิ
ใช่เหรอ เดี๋ยว มึงไปญี่ปุ่นเนี่ยมึงไปสายการบินอะไรเนี่ย
แอร์วี แอนไลน์ครับ
เอ วี Airline มันมีด้วยเหรอวะ เฮียแม่งนั่งหน้าอินเทอร์เน็ตมากมึงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮียภาษาญี่ปุ่นมึงต้องเป๊ะ ไปถึงญี่ปุ่นไปเรียนมาแล้วครูสอนภาษาเขาสอนไม่ดี ภาษาญี่ปุ่นได้ทุกคำถ้าพี่ถามเนี่ย
ได้ครับ
ภาษาญี่ปุ่นอย่างแมว
โดเรมอน
ไอ้เหี้ยคุ้นๆนั่นเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ภาษาญี่ปุ่นอย่างแมว
โดเรมอน
กบ
เคโล
นินจา
ฮาโตริ
โอ้ว่าแล้ว เนล่ะ
อิคิวซัง
อิคคิวซัง นี่กูดูตั้งแต่เด็กอะ นี่มึงว่ามึง ไม่เอาแล้วญี่ปุ่นอีกญี่ปุ่นอย่างมึงกูก็ดูได้ยี่กูเคยดูตั้งแต่เด็กแล้ว นี่แมวโดเรมอน ภาษาอังกฤษดีกว่าถือว่าภาษาอังกฤษมึงเป๊ะแน่นอน อ่าภาษาอังกฤษอย่างไป
โก
มา
คัมมอน
นอน
สลีป
ปี๊บ
สังกะสี
สังกะสี ว้าว
Thank you.
โอเค What do you do?
Thank you.
What is it?
Thank you.
What your name?
Thank you.
พ่องไอ้เหี้ยเอ้ย กูถามมึงบอก thank you อย่างเดียวเนี่ยนะ พอเหี้ยพอพอ ไม่ได้อะไรจากโรงเรียนนอกจากยังลบขโมยเพื่อนมาเนี่ย
พี่เอครับ
ฮะ
รู้ไหมทำไมคนถึงเข้าห้องนี้
ก็เขามาดูกูจัดรายการไง
ไม่ใช่ครับ เพราะห้องนี้ไม่ไปหาเขาอะครับ
ทำไม
เขาเลยเข้ามาหาห้องนี้
เหรอ
พี่เอครับ
ฮะ
หนังหมูหนังไก่หนังอะไรมัน
หนังหมูหนังไก่หนังอะไรมันกว่ากัน หนังไก่อร่อยกูชอบกิน
ผิด ผิดหนังเอ็ก
หนังเอ็ก กูว่าแล้วมึงไปยิป
พี่เอพี่เอครับ รถบัสกับหมูอะไรใหญ่กว่ากันครับ
รถบัสกับหมูอะไรใหญ่กว่ากัน รถบัสนี่ไฟ
หมูใหญ่กว่าครับ
หมูหมูใหญ่กว่าไงฮะ
รถบัสมีสองชั้นหมูมีสามชั้นครับ หมูใหญ่กว่า
หมูมีสามชั้น
พี่เอครับ
ยังไม่หมดอีก
ปลาอะไรควายงง
ปลาอะไรควายงงไม่รู้
ปลาดุก
ปลาปลาดุก ปลาดุกทำไมฮะปลาดุก
พี่เองงไหม
นิดหน่อยฮะก็มึนๆ
งั้นพี่เอก็เป็นควายแล้ว
อ้าว เล่นกูอีกแล้ว
พี่เอครับ ปลาอะไรปากกว้างครับ
ยังไม่ ปลาอะไรปากกว้าง ปลาร้า
ผิดครับปลาวาฬ พี่เอครับ
อะไรฮะ
ปลาและปักว่า
ปลาวาฬไงมึงก็ตอบเมื่อกี้เนี่ย
ผิดครับ
ผิดยังไงอะ
ปลาทู
ปลาทูพ่อปลาทูปากจู
ปลาทูน่า
แม่งไปเปิดบัญชีไหนมาวะเนี่ยอีกดอก น้องโอมครับ
ครับ
ปลาอะไรปากกว้างฮะ
ปลาทูน่า
ผิดปลากระป๋อง
ปลากระป๋องไงอะพี่
ปลากระป๋องเปิดฝา เอ็กเอ็กเอ็กเสียงอะไรครับ
เค้กไก่ครับ
ผิดเสียงกู เอ็กเอ็กเอ็ก เสียงอะไรฮะ
เสียงพี่เอ
เสียงไก่ผิด
เอ็กเอ็กเอ็กเสียงอะไรครับ
เสียงไก่
ผิด
เสียงมึง
ผิด ผมจะถามว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับ
โอ้
เอ้ยพี่เอครับพอดีผมต้องรีบไปแล้วครับ ผมขอไปอ่านหนังสือเลยครับ ตอนนี้เปิดเทอมครับ
อ๋อ อ๋อเปิดเทอมแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปน้องทิ้งท้ายอะไรสักนิดนึงกันนะสำหรับคนที่เรียนหนังสืออยู่ตอนนี้
ก็อยากให้นะครับไปให้อย่าเล่นเกมให้เยอะนะครับไม่เล่นเกมไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ย นะเพราะตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะครับให้
อ๋อ
ตั้งใจเรียนนะครับ
ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคขอบคุณน้องโอมด้วยนะครับ ขอเลขแปดให้น้องโอมเยอะๆเลยนะครับ